สวัสดีครับ ผมน้าหนุ่ยนะครับจากทีมงาน อีซูซุเมโทรออนไลน์ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปดีๆ ที่เรามารีวิวรถกันนะครับ ก็คันนี้คันข้างหลังผมมันจะเป็น เอฟ ซี จากนครปฐมนะครับ ก็เตรียมไปส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเราติดฟิล์มเพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหน รุ่นนี้จะเป็น Highlander สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Z สีขาวมุก ราคารถอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พอดีลูกค้าจะใช้รถด่วนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แต่งก็คือเป็นรถเดิมๆอยู่เดี๋ยวลูกค้าไปแต่งแน่นอน คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มนะครับ แต่ก็คือช่วงนี้ก็รีบใช้รถนะครับ ก็มาดูกันตอนนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ก็ให้ดูกันรอบๆคันนะฮะเพิ่งเสร็จตะกี้นี้ ก็อยู่ดึกกันหน่อยนะครับ ช่วงสงกรานต์ก็ไม่เป็นไรเพื่อ เอฟ ซี ให้ดูรอบคันนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับรถก็ทยอยลงกันเยอะมากแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงลูกค้าที่จองรถไว้อย่าเพิ่งถอนนะครับ พอรถท่านจะได้แล้ว ผมก็บอกเลยว่า ตอนนี้รุ่นนี้แหละที่บอกว่ามีสต็อกเหลือ คันนี้มีสต็อกเหลือนะครับ ตอนนี้เราทยอยจ่ายรถหมดทุกคันแล้วนะครับ เป็น Highlander สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Z สีขาวมุก มีสต็อกเหลือ ก็ต้องลองเช็คดูมาถ้าท่านใดสนใจอยากจะรีบออกรถ หรือว่าหารถที่ไหนไม่ได้ ก็คืออาจจะจองสีอื่นมาแต่คันนี้สีขาวมุกมีเหลืออยู่นะครับ ลองทักทายเข้ามาก่อนฮะ ทักไวได้ไวครับ ถ้ายังไงผมฝากเบอร์ติดต่อผมไว้นิดนึงนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด เจ็ด เก้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add LINE ได้มาคุยกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวจากลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็พรุ่งนี้มีไปส่งรถกันอีก ก็คือคันนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันไปส่งที่ไหน นครปฐมไม่อยู่ไม่รู้อยู่อำเภออะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ยังไงสงกรานต์นี้ก็ขับรถปลอดภัยนะครับ มีความสุขมันมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ